สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอผัดกะเพราเจเห็ดสี่ชนิดนะครับผม เราจะเอาสามชนิดสี่ชนิดก็ได้แล้วแต่เรา วันนี้มาทำที่บุรีรัมย์บ้านคุณย่า ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีเห็ดหูหนูดำ เห็ดออริจิ แล้วก็เห็ดโคนสีดำสีขาวนะผม แล้วก็แครอทใบกะเพราแล้วก็พริกแกง ถ้าเราจะใช้เป็นพริกสดก็ได้แล้วก็มาตำมาตำนะครับผมได้เหมือนกันนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียวหรือว่าซอสแม็กกี้ น้ำมันหอยเจรสดีเจนะครับผม แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงแต่งเพื่อให้มันมีสีสันที่ชุ่มฉ่ำนะผม แค่ผมภาคผม เห็นภาพผมก็น้ำลายสอแล้วนะผม ใส่น้ำมันพืชลงไปใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอม เสร็จแล้วใส่เห็ดออริจิลงไปผัด เสร็จแล้ว เอาเห็ดทุกอย่างไปผัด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 นะครับสักพักหนึ่ง ใส่แครอทลงไปปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียวหรือว่าซอสแม็กกี้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็น้ำมันหอยเจ แล้วก็รสดีเจนั่นเองนะผมแต่ในคลิปผมไม่ได้ใส่รสดีเจนะ เพราะผมใส่ฝาอ่า เขาเรียกว่าใส่น้ำมันหอยเจก็โอเคแล้วนะผมแต่ถ้าท่านใดอยากจะใส่ผงชูรสหรือว่ารสดีเจก็ใส่เลยนะครับผมแล้วก็ผัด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 นะผมผัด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 แล้วเสร็จก็ใส่น้ำลงไปหน่อยให้มันน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกเราชอบน้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่เรานะครับผม เสร็จแล้วเราก็ผัดแล้วเราก็ชิมชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการผัดกะเพราบางท่านก็จะอาจจะออกออกชอบแบบว่าเอาเค็มๆนิดๆหวานหน่อยๆบางท่านอาจจะชอบเค็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้แล้วแต่เราพอเราชิมให้ได้รสชาติโอเคเราก็ใส่ใบกะเพราลงไป ใส่กะเพราเยอะจะอร่อยจะแซ่บนะผมแล้วก็ทานพร้อมจัดเสิร์ฟนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้มีอะไรสอบถามก็ใต้ลิงก์นะครับสวัสดีครับ